ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอิ๋วสั่งอะไรมาจากในเน็ตนะคะ มันคืออะไรกันน้าที่อยู่ในกล่องนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ ข้างในมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ว้าว มันคืออะไรเอ่ยแวบแวบแวบ
สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันเลยค่ะ เปิดทางไหนอะ เปิดทางนี้ นี่นะคะ
ปัตตาเลี่ยนตัดผมไร้สายค่ะ
ด้วยปัญหาโควิดนะคะ
เราต้องตัดผมให้กันเองค่ะ
อันนี้เขารับคมมาให้แล้วนะคะ ชาร์จแบต2ชั่วโมงใช้ได้6ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาแถมอะไรมาบ้างนะคะ ที่ชาร์จค่ะ อ๋อ ชาร์จตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้ เอาด้านนี้ขึ้นนะคะ ที่รองหวีนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ทำความสะอาดผมนะคะ น้ำมันคู่กัน ทั้งหมดนี้นะคะ 900 บาทค่ะ
ดึงมาตอนแรกเป็นอย่างนี้ค่ะ มันหลุดออกจากกัน มันจะใส่มาแบบนี้นะคะ หยอดน้ำมันมาให้ด้วยนะคะ
เปิดปิดตรงนี้นะคะ มีไฟแปลว่ามันน่าจะยังมีไฟตัดได้นานนะคะ แต่ถ้าเป็นสีอื่นมันน่าจะอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ไฟอ่อนแล้วเราต้องชาร์จแบตอย่างนี้หรือเปล่า อิ๋วก็ไม่เคยใช้นะคะ เพิ่งเคยมีค่ะ แบบไร้สาย